สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับช่อง JNA Channel USA นะคะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปด้วยค่ะ ฝั่งไทยฝั่งลาวทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ อันนี้มานั่งเฮ็ดคลิปอยู่เทิงห้องจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ตะกร้าผ้าเด้อค่ะ ซักแล้วบ่ทันเอาเข้าไปเก็บพี่น้อง นั่งพับผ้าอยู่เมื่อกี้เนาะ อันนี้มื้อนี้สิมานั่งเฮ็ดคลิปอยู่เทิงๆเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดคลิปอยู่เทิงๆ อันสิมาเว้าเรื่องที่ว่า อันสำหรับคนที่เพิ่นอยากได้สามีรวยเนาะจ้ะพี่น้อง อันการที่ได้สามีรวยมันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวข้อยจะมาเว้าสู่ฟัง อันการสำหรับข้อยนี่พี่น้อง ข้อยน่ะบ่ถึงเขาพี่น้อง อันหมายถึงว่าข้อยบ่มีคนรวยมาจีบดอกจ้ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนรวยมาจีบข้อยจั่งซี้ ข้อยก็บ่เอาพี่น้อง เพราะว่าข้อยรู้สึกว่าความข้อยบ่ถึงเขาน่ะพี่น้อง แบบว่าเหมือนเขาอยู่สูงเกินไปนะพี่น้อง ข้อยบ่อยากไปเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ข้อยนะพี่น้อง ข้อยไลฟ์สไตล์ข้อยแบบบ้านๆธรรมดาจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยบ่อยากไปเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮาได้ผัวรวยไลฟ์สไตล์เฮาสิเปลี่ยนทันทีเลยเด้อพี่น้อง เฮาสิเปลี่ยนให้มันอยู่เสมอเขาจั่งซี้พี่น้อง อันนั้นน่ะข้อยเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง ข้อยบ่ถึงเขา อันข้อยบ่มีความสามารถตรงนั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ถ้าคนที่เพิ่นมีความสามารถตรงนั้นได้นี่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ ข้อยนี่ ข้อยมักคนที่ว่า อันใกล้ๆกันเนี่ยพี่น้อง เขาเอิ้นว่าอิหยัง แบบบ่สูงเกินกันเกินไปนะพี่น้อง มันใช้ชีวิตง่ายนะพี่น้อง มันใช้ชีวิตแบบบ้านๆง่ายๆ มันบ่ต้องมาพิถีพิถันอิหยังมากมายนะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งข้อยเป็นคนบ่มักแต่งตัวพี่น้อง ข้อยมักแต่งตัวธรรมดา มื้อใดอยากงามจั่งงามเนาะจ้ะ มื้อใดบ่งามข้อยก็บ่งามจั่งซี้นะ แต่ถ้าได้ผัวคนรวยนี่ เฮาต้องเฮ็ดตัวให้งามให้สวยเด้อพี่น้อง เพราะว่าเขาสิได้เบิ่งเฮาแบบชื่นหูชื่นตาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าก็สิได้เป็นหน้าเป็นตาให้ผัวนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเฮาแต่งตัวดูดีงามๆเนาะจ้ะ แต่ว่าข้อยบ่มักที่ว่างามตลอดเวลานะพี่น้อง ข้อยบ่มักแต่งหน้าแต่งตา แล้วก็แบบ อันถ้าไปได้ ถ้าคนรวยมาได้ข้อย เขาก็สิบ่มักนะพี่น้อง <laughs> เขาถึงบ่ อัน คือว่าแหละ คนศีลเสมอกันมันสิได้กันนะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องของพี่คนหนึ่งนะจ๊ะ ข้อยเคยไปเบิ่งคลิปมาอยู่หลายปีแล้วล่ะ ข้อยบ่ฮู้ว่าข้อยไปเบิ่งคลิปผู้ใดมาเนาะจ้ะ ข้อยสิมาเล่าสู่ฟัง อันข้อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปฟลุกได้ผัวรวยจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ อันก่อนหน้านั้นเนาะ มีคนเอาเรื่องเพิ่นมาเว้านี่ล่ะจ้ะ ข้อยก็เลยอยากสิเอามาเว้าให้ฟังว่า การที่เฮาได้ผัวรวยนี่ มันก็มีความทุกข์ใจนะพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซี้เด้อ เพิ่นน่ะ อันได้ผัวรวยแบบรวยเลย ไฮโซขนาดเลยพี่น้อง แบบประมาณว่าบ้านหลังใหญ่ มีคนเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในบ้านนะพี่น้อง เพิ่นได้ผัวรวยเนาะ แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่มีความสุขเพิ่นว่าผัวเพิ่นน่ะจะออกงานสังคมบ่อยมากแบบเจอแต่วงการไฮโซนำกันนะพี่น้องแบบว่าที่ว่าคนรวยๆนำกันนะเขาจะพ้อกันเนาะบัดเวลาเพิ่นออกงานกับผัวเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นมีความรู้สึกว่าเพิ่นตัวน้อยมากพี่น้องตัวน้อยตัวน้อยหมายถึงว่าหยังเพราะหนึ่งเพิ่นบ่ได้ภาษาพี่น้องภาษาบ่ได้เพิ่นบ่สามารถสื่อสารกับหมู่ผัวได้หรือว่าคนรอบๆโตเพิ่นได้นะพี่น้องที่ว่าไปงานนั่นเพิ่นบ่สามารถคุยภาษาอังกฤษได้เพิ่นก็เลยรู้สึกว่าเพิ่นโตน้อยแล้วผัวน่ะบ่ได้คิดอิหยังดอกค่ะแต่เมียน่ะคิดเพราะว่ามีความรู้สึกนะว่ามันบ่แม่นเจ้าของอะพี่น้องมันมีความรู้สึกว่าคือจั่งว่ามันระดับมันสูงเกินไปสำหรับเพิ่นแหมพี่น้องเพิ่นมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเพิ่นจะพยายามถีบโตให้สูงส่ำแฟนถีบมันจั่งใดมันก็ไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่าความรู้สึกเพิ่นน่ะเพิ่นก็ยังอยากอยู่แบบส่ำๆเฮานะพี่น้องหมายถึงว่าเพิ่นบ่สามารถที่จะถีบให้เพิ่นสูงได้ส่ำแฟนนะพี่น้องเพิ่นมีความรู้สึกจั่งซั้นเพราะว่าเขาแบบมีแต่วงการแบบคนรวยนะพี่น้องเจอกันเนาะบัดออกงานทุกๆครั้งเพิ่นจะมีความรู้สึกว่าเพิ่นบ่มีความสุขพี่น้องเพิ่นรู้สึกว่าก็ที่เรื่องสำคัญก็คือเรื่องภาษานำนี่ล่ะจ้ะพี่น้องที่ว่าเพิ่นบ่สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้นะมันก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นตัวน้อยนำนะพี่น้องแต่ถ้าสำหรับคนที่เพิ่นสื่อสารภาษาอังกฤษได้แล้วก็เพิ่นก็มักสไตล์แบบหรูหราจั่งซี้เพิ่นก็สิมีความสุขเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าพี่คนนี้เพิ่นน่ะบ่ได้มักเรื่องหรูหราหรือว่าสไตล์แบบไฮโซค่ะเผอิญเพิ่นไปฟลุกไปเฮ็ดจั่งใดบุเพิ่นได้แฟนรวยเนาะหลังๆมาเพิ่นก็บ่ค่อยอยากออกงานกับผัวนะพี่น้องก็จะมีปากเสียงกันกับผัวแหน่นะแบบผัวก็อยากให้เมียไปออกงานนำนะเมียขาดความมั่นใจบ่มีความสุขในการออกงานทุกๆครั้งอะพี่น้องขอเก็บตัวอยู่บ้านจั่งซี้นะรู้สึกว่าหลังๆผัวเพิ่นก็เริ่มแบบบ่พอใจนะพี่น้องหมายถึงว่าแบบจั่งใดล่ะหมายผัวก็อยากให้เมียออกงานจั่งซี้นะเมียบ่อยากออกเพราะว่าเมียแบบมีความรู้สึกว่ามันระดับมันบ่ถึงเขาอะพี่น้องรู้สึกว่าเพิ่นก็เริ่มเพิ่นก็ถอยออกหั้นนะพี่น้องถอยออกเริ่มเพิ่นก็มีความรู้สึกว่าเพิ่นอยากพออยู่ไปสักพักหนึ่งนะพี่น้องหมายถึงว่าเพิ่นอยากเลิกกับแฟนนะพี่น้องเพิ่นบ่มีความสุขพี่น้องแต่ว่าผัวเพิ่นน่ะให้เพิ่นได้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องแต่เพิ่นบ่มีความสุขเพิ่นว่าเพิ่นบ่เป็นโตของตัวเองอะพี่น้องมันเหมือนว่าเราต้องไปแบบว่าเฮ็ดโตที่ว่ามันบ่แม่นเราอะพี่น้องเพราะเราต้องเฮ็ดโตให้มัน ส่ำกันกับผัวพี่น้อง เพราะว่าผัวเพิ่นไฮโซนะพี่น้อง แบบการกินการไลฟ์สไตล์เขาจะแบบคนละอย่างกับพวกแต่เฮาบ้านๆจั่งซี้นะพี่น้อง รู้สึกว่าแล้วอันเพิ่นก็เลิกกับผัวเพิ่นมั้งคะ ข้อยคิดว่านะ เพิ่นเลิกกับผัวเพิ่น เพราะว่าเพิ่นรู้สึกว่ามันอยู่ไกลเกินไปสำหรับเพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นเข้าบ่ถึงอะนะพี่น้อง ข้อยก็ถึงจะบอกว่าการที่เฮาอยากได้ผัวรวยๆนะพี่น้อง ถ้าเกิดคิดว่าเฮาสามารถที่ว่าให้มันเข้ากับผัวเฮาได้นั่นก็เอาเลยจ้ะ ถ้าคิดว่าเจ้าของเข้าบ่ถึงนะพี่น้อง บ่ต้องไปหาคนรวยดอกจ้ะ หาคนบ้านๆที่ว่ามันส่ำกันแบบบ้านๆนะคะ แบบที่ว่าบ่ต้องมาพิธีรีตองอิหยัง เสื้อผงเสื้อผ้า การแต่งตัวแต่งหน้าตลอดเวลาจั่งซี้ เพื่อความสวยความงามจั่งซี้เนาะ บางคนเพิ่นก็ทุกคนต้องรู้ตัวเจ้าของเองนะจ๊ะว่าเป็นคนไลฟ์สไตล์จั่งใด เป็นคนแบบบุคลิกแนวใด นิสัยจั่งใดเนาะจ้ะ เฮาต้องรู้ตัวเฮานะจ๊ะ ก่อนเฮาจะเลือกไฮโซหรือบ่เลือกจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยนี่รวยปานใดมาจีบข้อย ข้อยก็บ่เอาเด้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าข้อยเข้าบ่ถึงเขาอะพี่น้อง <laughs> ข้อยฮู้โตพี่น้อง ข้อยฮู้โต แล้วมันก็บ่มีคนรวยมาจีบข้อยดอกจ้ะ อันนี้พูดถึงนะจ๊ะ พูดถึง ถ้าคนที่เพิ่นไลฟ์สไตล์แบบว่าไฮโซอยู่แล้ว มันก็เป็นความโชคดีของเพิ่นนะจ๊ะ ที่ว่าถ้าได้ผัวรวยมันก็ไปนำกันแบบตลอดรอดฝั่งมีความสุขนะจ๊ะเนาะ ถ้าว่าคนหนึ่งไฮโซ คนหนึ่งแบบธรรมดา คนธรรมดาจะรู้สึกว่าเจ้าของแบบตัวน้อยล่ะค่ะ ก็สิทยอย ค่อยๆถอยออก ถอยออกพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าแบบขาดความมั่นใจหลายๆอย่างนะคะ โดยเฉพาะเรื่องภาษานะคะ ถ้าคิดจะเอาคนรวยนี่ ภาษาเจ้าต้องเก่งต้องเป๊ะด้วยนะคะพี่น้อง เพราะว่าการที่เขาออกสื่อสังคม โทษทีก็สังคมคนรวยนะคะ เจ้าก็ต้องสื่อสารกับหมู่กับพวกเขาได้ หรือว่าคนที่อยู่ในอันที่เขาไปนั่นนะจ๊ะ มันก็สิเป็นผลดีกับเจ้านะจ๊ะ เรื่องภาษานี่ก็สำคัญนะจ๊ะ บางคนเพิ่นเก่งภาษาจั่งซี้จ้ะ มันก็โชคดีเนาะจ๊ะเนาะ ถ้าคนบ่เก่งหรือบ่ได้ภาษาก็สิกลายเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยไปเลยเนาะจ๊ะเนาะ ก็สิเกิดการขาดความมั่นใจนะพี่น้อง โดยที่ว่าผัวก็บ่ได้อิหยังดอกจ้ะ ผัวก็เข้าใจ แต่เมียน่ะคิดอยู่ผู้เดียว คิด คิด คิดนะพี่น้อง คนเฮามันต้องคิดนะพี่น้อง แบบถ้าอิหยังที่มันบ่เป็นโตของตัวเอง มันไกลเฮาเกินไปนะ เฮาก็สิไปบ่รอดนะพี่น้อง ถึงว่าเขาจะเลี้ยงดูเฮาดี ดูแลเฮาเป็นนางฟ้า เทวดานางฟ้าจั่งซี้ เฮาก็อยู่บ่ได้พี่น้อง ถ้าเฮามีความรู้สึกว่าเฮา เขาเอิ้นว่าศีลมันบ่เสมอกันนะพี่น้อง แต่เผอิญว่าจั่งใดฟลุกจั่งไปได้แต่งงานกันเนาะ ข้อยก็บ่ฮู้คือกันเด้อ <laughs> ข้อยเคยเบิ่งคลิปเพิ่น คลิปไผเพิ่นเฮ็ดออกมานะจ้ะ ข้อยก็เลยสิมาเว้าให้ฟังว่า มันจะมีสำหรับคนที่ว่ารวย ได้ผัวรวยแล้วบ่มีความสุขเนาะค่ะ สู้คนธรรมดาคือเฮาบ่ได้เนาะจ้ะ แบบใกล้เคียงกัน แบบการแต่งตัวก็บ่ต้องอิหยังมากมาย บ่ต้องไปออกงานสังคมค่ะ ก็ไปบ้านๆ ไปนู่นไปนี่ก็ไปปกตินั่นแหละจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาไปงานสังคม ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องดูดีไปเบิดนะจ๊ะเนาะ ก็ฮู้อยู่แล้ว คนแบบคนรวยกับคนธรรมดาก็จะใช้ชีวิตแตกต่างกันนะจ๊ะเนาะ ถ้าเฮาคิดว่าเฮาธรรมดาเกินไป เฮาก็อย่าสุไปหาผัวรวยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ หาคนธรรมดาเฮานี่แหละ อันคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องว่าได้ผัวรวยก็มีความทุกข์จ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> อันคลิปนี้มันก็จะยาวแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า อันพ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ